เช้านี้ตรวจสอบสถานการณ์ในพื้นที่กับนักข่าวพลเมืองคุณวิศิษ กองคำค่ะ สวัสดีค่ะน้องเกย น้องเกยจ้าตอนนี้อยู่หม่องใดเนาะครับ
สวัสดีครับพี่นา ครับตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่เทศบาลตำบลท่าขอนยางนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่อยู่ติดกับลำชีนะครับ แต่ว่าก็สิไกลออกมาแหน่จักหน่อยนะครับ แต่ก็ยังมีน้ำที่เขามาถึงได้นะครับ ซึ่งสภาพตอนหลังด้านหลังผมนะครับ เป็นซอยที่เขาไปหลัง ถนนเส้นติดลำชี แต่ว่าด้านหน้าของผมจะเป็นถนนใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นจุดที่อยู่ตรงกลางอยู่แต่กระน้ำก็ยังมาถึงนะครับ เดี๋ยวผมให้เบื้องบรรยากาศ รอบข้างนะครับ นี่ครับ ตอนนี้นะครับ ก็จะมีเรือนะครับ ที่ไว้คอยส่งคนเข้าไปในพื้นที่ เพราะว่าตรงกลางเนี่ยคนที่เข้าเจ้าพายไปเมื่อกี้เขาบอกว่าน้ำเคียงเอิกแล้วครับพี่นาฏถือว่าสูงแห้ง
โอ้ ครับเรา
แล้วก็เมื่อกี้ผมก็เห็นที่นอนนะครับ ของน่าจะเป็นของนิสิตแล้วครับลอยมาเมื่อกี้ ก็ของไผก็บ่แน่ใจนะครับ
ครับผม
ของมันก็ลอยมาเรื่อยๆ
ครับผมบัดนี้น้ำท่วมสูงจังสี่น้องๆนักศึกษานิสิตเฮาไปเรียนจังไดครับ
ครับก็สีมีบางส่วนย้ายไปอยู่ในหอพักที่ทางมหาลัยเตรียมไว้แล้วก็ บางส่วนก็ไปอยู่กับหมู่นะครับคือไปพักกับเพื่อนก่อน ส่วนพวกรถเขาก็จะเอามาจอดไว้ข้างถนนเส้นหลักนะครับ คือเรียงกันไว้เลยนี่ครับ ตามภาพนะครับ
โอ้ส่งพลังไปเด้อครับน้องเกยเบื้องต้นสอบถามสถานการณ์ประมาณนี้ครับขอบคุณครับน้องเกย ค่ะคุณผู้ชมนี่ก็เป็นสถานการณ์เบื้องต้นนะคะ
ครับขอบคุณครับ